งานขุดหลุมเสาแล้วก็หลุมงานระบบสุขาภิบาลนะครับเราต้องดูอะไรบ้าง The Preimhouse รับสร้างบ้านโคราชสวัสดีครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมทำ playlist เอาไว้ชื่อ playlist บ้านยางใหญ่ตำบลสุรนารีนะครับสามารถเข้าดูได้ทุกขั้นตอนงานครับจนกว่าบ้านหลังนี้จะสร้างเสร็จนะครับการนำเสนอผลงานของเรานะครับอยากให้เห็นทุกขั้นตอนงานนะครับการดูผลงานทุกขั้นตอนงานนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากครับถ้าคุณดูตอนที่บ้านเสร็จแล้วนะครับมีแต่เปลือกนอกแล้วครับคุณไม่ได้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังของงานก่อสร้างเนาะในการขุดหลุมเสานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือต้องขุดนะครับ ให้มันเรียบร้อยแล้วก็ ให้ได้ขนาดนะครับที่ช่างเขาเนี่ยทำงานถนัดนะครับ อันนี้สำคัญมากถ้าทำงานไม่ถนัดเนี่ยครับงานมันก็จะออกมาไม่ดีนะครับนั้นก็อาจจะต้องขุดกว้างสักนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการวางระบบสุขาภิบาลนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกก็สามารถนะครับขุดไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยปกติงานโครงสร้างกับงานระบบสุขาภิบาลเนี่ยจะทำไปพร้อมกันครับ แบบนี้จะง่ายกว่า ในส่วนของขั้นตอนงานต่อไปเนี่ยทางช่างเนี่ยครับจะทำการนะครับ ตัดหัวเสาเข็มเจาะตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำตะกร้อนะครับครอบลงไปนะครับ แต่ว่าจะมีอีกจุดหนึ่งครับที่ทางวิศวกรนะครับ แจ้งมานะครับให้แก้ไขนะครับ ก็คือจุดที่มีเหล็กนะครับโผล่ขึ้นมาเยอะๆแบบนี้ก็คือ มันไม่สามารถเจาะลงไปได้ลึกมากกว่านี้แล้วนะครับ ก็คือสุดแล้วครับดินที่นี่แข็งมากๆนะครับ ต้องบอกงี้เลย เขาให้ทำเป็นฐานแผ่นะครับบนหัวเสาเข็มเจาะแบบนี้นะครับ ก็คือเพื่อที่จะรับน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับ เนื่องจากเนี่ยจากที่เขาคำนวณมาให้เนี่ยให้เจาะห้าเมตรนะครับ ดูสิครับมันได้ไม่ถึงครับเนี่ยเหลือโผล่เยอะมากเนาะก็เคยทำให้ต้องมีฐานแผ่นะครับ รับอีกทีนึงดังนั้นเนี่ยมันก็จะผิดแผนไปนิดนึงครับ นั่นก็คือจะใช้คอนกรีตนะครับ เยอะมากขึ้นนะครับ เพราะว่าปกตินะถ้าเป็นตัวตะกร้อครอบเสาเข็มเนี่ยครับคือคอนกรีตมันจะน้อยกว่ากันเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับนิดหน่อยครับ ก็จะเจอแค่บางจุดนะครับ ก็มีแค่อ่าไม่กี่ต้นนะครับ ก็ถ้าจากเท่าที่ดูนะครับ ประมาณ แปดเก้า ต้นเนาะที่ว่าต้องแก้เป็นฐานแผ่นะครับ ส่วนตรงไหนที่ได้ระดับอย่างเงี้ยครับ ก็ทำเป็นในส่วนของฐานรากนะครับอ่าเป็นตะกร้อนะครับครอบเสาเข็มปกตินะครับผมประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ